อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่ 9 ครับ รายการที่รวบรวมเนื้อหาสาระ และองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมฮาลาลจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เราจะพบกันทุกวันครับตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 รายการจัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมอิรฟาน วะฮามะ
และดิฉันวิลามนอรอเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเหลืออีก 5 วันนะคะ เดือนรอมฎอนก็จะจากเราไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า ฮามีม ขอสาบานด้วยคัมภีร์อันชัดแจ้ง แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนอันจำเริญ แท้จริงเราเป็นผู้ตักเตือน ในคืนนั้นทุกๆกิจกรรมที่สำคัญถูกจำแนกไว้แล้วโดยทรงบัญชามาจากเรา แท้จริงเราเป็นผู้ส่งมาเป็นความเมตตาจากพระเจ้าของเจ้า แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงรอบรู้ ซูเราะห์อัดดูคอน อายะที่ 1 ถึง 6
สำหรับวันนี้นะครับรายการวิถีรอมฎอนของเรานะครับ มีเนื้อหาอะไรที่มาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น เราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนครับ
ในช่วง Halal Insight ค่ะพี่ฟันวันนี้เรามีเนื้อหาสาระอะไรบ้างคะ
วันนี้นะครับนักวิจัยจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกาแฟกลิ่นและรสรัมกันครับ
ค่ะน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ และในช่วงที่ 2 ค่ะพี่ฟัน วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ
เราจะไปทำอะไรที่นั่นนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาอีกครั้งกับรายการวิถีรอมฎอนปี 9 ช่วง Halal Insight นะคะ ที่จะพาทุกท่านมารับรู้ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์กับวิถีชีวิตแบบอิสลามนะคะ ซึ่งวันนี้นอกจากดิฉันสุนัยนีมหามะ เจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์ ก็จะยังมีดร.อัชรีสุขสุวรรณนักวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่วันนี้เราสองคนจะมาพูดคุยเรื่องของกาแฟกลิ่นและรสรัมค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ขอต้อนรับ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาพูดเรื่องของกาแฟเรื่องกลิ่นต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกาแฟเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเราก็กินกันทุกวันอยู่แล้วยิ่งในช่วงสมมติถ้าเป็นนักศึกษาใกล้สอบเนี่ยก็จะยิ่งกินเข้าไปนอนนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับบางวันเนี่ยก็จะมีการแปลผลที่ดึกๆอะไรเนี้ยครับเราก็จะใช้กาแฟเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะครับ
ติดมากๆ
ในการที่จะทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเปร่าและมีพลังงานมากขึ้นนะครับซึ่งกาแฟเนี่ยก็ถ้าย้อนกลับไปตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็เจอกันที่เอธิโอเปียนะครับเมืองคอฟฟานะครับในปี 575 นะครับซึ่งอาจจะเคยได้ยินเรื่องของตำนานแพะเต้นใช่ไหมครับแพะ
เป็นเพราะว่าดีด
ที่ กระปรี้กระเปร่าขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กาแฟเนี่ยก็นำเข้าสู่เรื่องของประเทศอาหรับเยเมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เข้าสู่ออตโตมันนะครับแล้วก็แพร่เข้าสู่ยุโรปผ่านทางประเทศอิตาลีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีกาแฟหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับแต่จริงๆแล้วก็มีหลายสายพันธุ์นะครับที่ปลูกทั่วโลกนะครับแล้วก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้กาแฟเป็นที่นิยมสำหรับคนทั่วไปด้วยนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการปรับแต่งกลิ่นกาแฟขึ้นใหม่นะครับมีการหมักมีการไปบ่มกับวิธีการต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนชอบหรือผู้บริโภคเนี่ยชอบดื่มกาแฟเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวของกาแฟในเรื่องเบื้องต้นนะครับผม
ค่ะในส่วนของกาแฟประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีการปลูกกาแฟค่อนข้างมากเหมือนกันแล้วก็มีเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศ
ครับ
ต่างๆทั่วโลกซึ่งก็ได้รับความนิยมกาแฟไทยเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อมีชื่อมากกับ
ครับ อืม
ทั่วโลกเหมือนกันซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีการปลูกอยู่2สายพันธุ์นะคะเป็นสายพันธุ์โรบัสต้าและสายพันธุ์อาราบิก้าซึ่งสายพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกในทางภาคใต้แต่ว่าจะนิยมไปใช้กับกาแฟ
ครับอืม
3 in 1 แต่ในส่วนของ
อืม
อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือกาแฟอาราบิก้าซึ่งจะเป็นกาแฟที่ชอบความหนาวความเย็นก็จะไปปลูกในโซนภาคเหนือของประเทศไทยอย่างเชียงใหม่เชียงรายที่เราจะได้ยินบ่อยๆเวลาไปเที่ยวก็จะได้ไปชิมกาแฟตามคาเฟ่ด้วย
อ่าครับ อืม ครับครับ ครับ แล้วแบบไหนอร่อยกว่ากันนะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะเพราะว่า
คือ ครับผม
กาแฟทั้งสองแบบเนี่ยจะมีรสชาติแล้วก็ความเสน่ห์ของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยต่างกันแต่ถ้าตามคาเฟ่ที่เราไปกินกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า
อ่าครับผมครับ อาราบิก้าใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันจะมี การทำนำมา process ต่างๆทั้งในเรื่องของตั้งแต่การปลูกการเก็บเกี่ยวแล้วก็
อืมครับผม ครับ
process ที่ทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติต่างกัน ซึ่งกาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันมีจุดเด่นของมันก็คือจะมีความ มีกรดอยู่ในตัวของมันซึ่ง
อื
กาแฟจริงๆแล้วมันคือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะเป็นตระกูลของเบอร์รี่มีผลจริงๆผลสีแดงออกค่อนข้างเหลืองทำให้แบบพออาราบิก้าเนี่ยมันก็เลยมีรสชาติความเปรี้ยวโทนเปรี้ยวหวาน
ม ครับ อืม เปรี้ยวอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่ง
และ
อันเนี้ยก็จะมี process ต่างๆที่จะทำให้มีรสชาติต่างกันนะคะ
ครับ อืมฉะนั้นผมเคยได้ยินมาว่ามันก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับในการที่จะ ทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติหรือกลิ่นที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ได้บอกว่าสายพันธุ์เรื่องของสายพันธุ์นะครับหรือว่าเรื่องของความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟด้วยใช่ไหมครับมีการคั่วมากคั่วน้อยอะไรเงี้ยก็จะให้สาร
ค่ะ
ที่อยู่ในกาแฟเนี่ยพวกอโรมาต่างๆเนี่ยออกมาที่แตกต่างกันนะครับรวมถึงการบดด้วยนะครับบดหยาบบดละเอียดอะไรเงี้ยก็จะทำให้
ออกมาต่างกัน ใช่ ใช่
การเข้าถึงหรือการสกัดนะครับของสารที่อยู่ในกาแฟเนี่ยออกมาเนี่ยได้แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างนะครับสมมติถ้าอยาก drip เนี่ยก็คือจะกินกาแฟ drip เนี่ยก็อาจจะเป็นสกัดหยาบๆหน่อย
ใช่ค่ะบดหยาบ
นะครับหยาบๆไม่ละเอียดมากนะครับแต่ถ้าอยากกินแบบขมๆเลยนะครับอันนี้ต้องกาแฟตุรกีเคยเห็นไหมฮะ
ชงแบบ เคยเห็นนะคะที่มีการชงใช่ค่ะ
ละเอียดมากเลยมีกากด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของเวลาด้วยโดยปกติก็จะชงกันที่ 2-3 นาทีนะครับเพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ย นะครับสกัดสารออกมาให้มากที่สุดแต่อย่างไรก็แล้วแต่สมมติถ้านานไปเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยมีความร้อนนะครับมีความร้อนสูงเนี่ยก็จะทำให้สารบางอย่างเนี่ยมัน
ออกมาด้วย
สลายตัวออกมานะครับก็ทำให้เกิดรสขมขึ้นได้นะครับฉะนั้นกาแฟที่ ชงนานๆใช้เวลานานๆแล้วก็ใช้น้ำร้อนใช้ความร้อนสูงเนี่ยก็จะทำให้กาแฟมีรสขมนะครับแต่ถ้าเราอยากจะให้มีรสเปรี้ยวชอบแบบความสดชื่นไม่ขมมากเนี่ยก็อาจจะสกัดด้วยอุณหภูมิที่ต่ำลงก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆเช่นพวกโคบูต่างๆนะฮะตรงนี้รวมถึงน้ำที่เอาไปใช้ด้วยนะครับน้ำที่เอามาชงกาแฟเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมี แร่ธาตุต่างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ย เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็มันก็จะจับกับสารในกาแฟเนี่ยนะครับซึ่งบางครั้งก็เป็นผลดีซึ่งบางครั้งก็จะทำให้รสชาติและกลิ่นเนี่ยมันกลบไปหรือมันหายไปนะครับเช่นบางตัวเนี่ยอย่างเช่นแมกนีเซียมอะไรสมมติถ้าในน้ำเนี่ยมีแร่ธาตุต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้ สามารถดึงความหวานจาก กาแฟออกมาได้นะครับก็ตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องราวของการวิธีการปรุงต่างๆนะครับการชงต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคเนี่ยหรือคนดื่มเนี่ยต้องการยังไงกันแน่นะครับขึ้นอยู่กับรสนิยมนะครับว่าบางคนชอบกินหวานบางคนอยากมีหวานเปรี้ยวนิดนึงหรือว่ามีขมอะไรเงี้ยนะครับก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการปรุงแต่งกลิ่นขึ้นมาแล้วนะครับในสมัยนี้แล้วก็มีการประกวดกันด้วยนะครับว่าเมล็ดกาแฟปุ๊บทำยังไงให้มีกลิ่นหรือรสชาติต่างๆที่ออกไปนะครับตรงนี้ก็เริ่มมีการแข่งขันกันครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงกาแฟคนจะนึกถึงแต่รสชาติขมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีรสชาติอย่างพอมีการแข่งขันมากขึ้นมันก็จะมีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีรสชาติที่แบบออกเปรี้ยวจนบางครั้งอ่ะปัจจุบันถ้าเราได้ยินกันไปตามคาเฟ่มันจะมีกาแฟรัมกาแฟวิสกี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งถ้าในเรื่องของฮาลาลเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรากินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแอลกอฮอล์อยู่เหลืออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ อ่าครับ อ่าเหรอครับโอ้ อ่าครับผมครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้าเริ่มต้นกระบวนการของกาแฟรัมหรือกาแฟวิสกี้เนี่ยรสชาติกลิ่นวิสกี้มันจะ ทำมาจาก การหมัก
ครับ
ชนิดหนึ่งที่มีการใช้ถังไม้โอ๊กหมัก
อ่าครับ
เมื่อก่อนมันจะคล้ายๆเลียนแบบหมักไวน์อะค่ะที่เขาจะถัง
ครับครับ
หมักในถังโอ๊กใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วก็เอากาแฟเนี่ยไปหมัก
ครับ
ในถังหมักนั้นด้วยทำให้แบบรสชาติติดออกมากับเม็ดกาแฟแล้วก็นำไปสกัดก็ยังคงรสชาติกลิ่นอันนี้อยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาเป็นกระบวนการวิธีการแบบใหม่เป็น
อืม อืม ครับ
anaerobic fermentation ก็คือเป็นการหมักแบบ
อืม ไม่ใช่ออกซิเจนเหรออ๋อครับ
จำกัดออกซิเจนใช่ค่ะมีการลดออกซิเจนซึ่งจะเป็นการใช้ถังหมักอีกแบบใหม่ที่มีการต่อ
ครับ
วาล์วออกมาเพื่อฉีดคาร์บอนแล้วก็
อืม คาร์บอนไดออกไซด์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะแล้วก็จำกัดปริมาณของออกซิเจนไว้ในถังเพื่อให้ไม่มีออกซิเจนนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการหมัก
ครับครับ
2-4 วันเพื่อให้มีรสชาติ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ในการหมักก็คือต้องใส่ยีสต์ใส่พวกสาร
ตามที่เราต้องการ ใช่ค่ะ
พวก
คล้ายๆกับการหมัก ไวน์หรือพวกโยเกิร์ต
อ๋อครับผมครับครับ
ที่เราหมักกันค่ะ
ครับ
พวกเม็ดเบียร์
นั่นแสดงว่าสถานภาพ ความเป็นฮาลาลเนี่ยก็ต้องพึงระวังด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาการหมักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเกิดแอลกอฮอล์เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็พวกของสารหอมต่างๆเช่นพวกเอสเตอร์พวกนี้นะครับที่เราต้องการพวกกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องของแอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ แอลกอฮอล์
ในขบวนการ คั่วหรือการหมักอะไรตรงนี้นะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของความสภาพฮาลาลด้วยนะครับ รวมถึงในตอนแรกๆเนี่ยสมมติถ้าเราตั้งใจว่าจะเป็นกลิ่นของเหล้าเบียร์เลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาจจะไม่
สุ่มเสี่ยงเกินไป
สุ่มเสี่ยงไม่เหมาะสมในการที่จะรับรองฮาลาลอะไรเงี้ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูขบวนการการผลิตกันหน้างานกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ พยายามที่จะสมมติว่าเราแต่งกลิ่นได้นะครับแต่ว่าก็อย่าพยายามเลียนแบบสิ่งที่ เป็นฮารอมอะไรเงี้ยควรจะหลีกเลี่ยงซะดีกว่านะครับตรงนี้แต่ว่าในส่วนของเราจะเน้นหรือว่าตั้งใจในการที่จะผลิตกลิ่นอื่นๆ เป็นเฉพาะไปเลยซะดีกว่านะครับแทนว่าจะ เป็นตั้งใจว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ มุสลิมเราเองเนี่ยก็จะได้รสชาติที่ใหม่ๆขึ้นมาจากการดื่มกาแฟ แล้วก็ได้สารสกัดหรือว่าได้กลิ่นอโรมาต่างๆเนี่ยที่แปลกใหม่ออกมานะครับแต่ว่าเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสภาพฮาลาลของกาแฟเมล็ดกาแฟด้วยครับผม
ค่ะ
ซึ่งเมล็ดกาแฟพวกนี้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยก็จะมีวิธีการแตกต่างเช่นเมล็ดกาแฟขี้ชะมดหรือขี้ช้างอะไรเนี่ยก็มีนะครับตรงนี้เราก็ต้องระวังเรื่องของฮาลาลแล้วก็ไตยิบด้วยใช่ไหมครับดูความสะอาดดูตรงนี้มันก็คือเกิดการบ่มในตัว ช้างนะครับหรือว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยโดนบ่มก็ทำให้มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ที่ผิวนะครับหรือเมล็ดเนี่ยเกิดการ มีสารอโรมาต่างๆที่ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่ดีขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของการดื่มกาแฟเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องดูเรื่องของสภาพฮาลาลด้วยเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการบ่มในการกระบวน process ในการผลิตพวกกาแฟต่างๆเนี่ยมันก็จะมี เริ่มที่จะใช้สิ่งที่หรือว่ามีเจตนาที่จะ นำไปสู่เรื่องที่ไม่ฮาลาลแล้วนะครับก็อย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยครับผมครับตรงนี้ครับ
ค่ะก็วันนี้เราสองคนก็ได้พูดคุยในเรื่องของกาแฟ process ของกาแฟที่มาของกาแฟตั้งแต่ประวัติว่ามาจากการที่
ใช่ใช่ครับผม ที่ไหน <laughs> ใช่
ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ได้รู้จักทำความรู้จักกับกาแฟมากขึ้นว่าไม่ได้มีแค่รสขมอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องของรสชาติอื่นๆที่
นะ ใช่ใช่
มีการดัดแปลงพัฒนาเพิ่มขึ้น
ครับผมครับ
ค่ะช่วงเวลาของ Halal Insight ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์
ยังไงข้างบนอากาศดีไหมพี่
ว้าย โอ้พึ่งคือเมื่อกี้พอขึ้นไปข้างบนอ่ะขาสั่น ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเขาวังครับเรามากินลอดช่องสิงคโปร์กัน
อ่า
แต่ออกมาแค่นี้เขาก็มีครึ่งเดียวคนนี้ครับถ้าว่าเต็มแบบนี้เขาต้องยาวถึงขนาดตรงนี้ครับ
พี่แจมบอกว่ากว่าจะเป็นต้นได้คือ15 ปีกว่าจะได้ลูก
10 ปีขึ้นเลย
10 ปีคือ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่วง Halal Route ครับและ Halal Route วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมออกต่างจังหวัดอีกครั้งนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับพี่ชายของผมครับเปิดตัวแขกรับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปที่ไหนครับพี่ฟัน
วันนี้เราจะไปที่จังหวัดเพชรบุรีกันครับถ้าพูดถึงเพชรบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกที่น้อยมากสำหรับคนที่จะไปเที่ยวที่เพชรบุรีเนี่ยเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟรถทัวร์รถโดยสารส่วนตัวก็ได้ครับ
ซึ่งวันนี้เราเลือก choice เป็นรถไฟเราเลือกเป็นเที่ยว 9:20 จะไปถึงประมาณกี่โมงพี่
รถไฟนี่ 20 ใช่ ประมาณบ่ายโมง
เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศบนรถไฟนะก่อนที่เราจะไปถึงสถานีเพชรบุรีและเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามดูว่าเพชรบุรีของเรา EP นี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนก็แวะเติมพลังกันอยู่ที่ไหนครับพี่ฟัน
ครับ ที่ร้านอาหารมุสลิมฟาริดาครับ
เลยมาจากสถานีรถไฟที่เราลงเมื่อสักครู่นี้เนาะเติมพลังนิดนึงก่อนที่เราจะไปทำ
ใช่
activity ที่สำคัญในวันนี้เราจะไปไหนนะ
เราจะไปที่สวนตาลลุงถนอมครับ
ได้ข่าวว่ามันมีกิจกรรมเป็นฐานให้ทำคิดว่าน่าจะสนุกแล้วก็ใช้พลังเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวรับประทานอาหารตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมที่จะทำกันเนาะว่าจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไหนครับพี่ฟัน
สวนตาลลุงถนอมครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมข้างในสวนกันเนาะ
ใช่ใช่
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคุณผู้ชมคือเข้ามาเนี่ยอากาศร้อนๆนะแต่พอเข้ามาในสวนก็คือเย็นเลยเพราะว่าต้นตาลบังแดดให้เราหมดเลยเนาะ
ใช่ สังเกตว่าต้นตาลแต่ละต้นนะครับจะมีอายุเดี๋ยวเราไปถามว่าเขาปลูกมานานตั้งแต่รุ่นไหนกันครับขอเชิญวิทยากรของเราครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
ผมชื่ออำนาจผู้เงินนะครับ เป็นลูกลุงถนอมนะครับ เป็นผู้ดูแลส่วนนี้นะครับถ้าชื่อเล่นก็พี่แจ่ม
อืม อ๋อพี่แจม
พี่แจมนะขอ
ครับผม
เนี่ย
อนุญาตเรียกพี่แจมดีกว่า
คือจริงๆตรงนี้ต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นฐานเรียนรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะมันค่อยๆขยับเป็นไปเอง
คือเราสะสม
นะครับ
ครับ
ประสบการณ์เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ ที่เราส่งเสริมก็คือในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์ฐานที่2ก็การเก็บผลผลิต แล้วก็การแปรรูปพวกน้ำตาลสดน้ำตาลปี๊บพวกนี้
อ๋อมีการแปรรูป
นะครับผมแล้วก็การทำขนมตาลอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ผมสองคนจะได้ชิมใช่ไหมฮะ
แต่ วันนี้จะได้ชิมเนาะ
ได้ชิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นต้นตาลด้วย
นี่เราต้องปีนไปถึงยอดเลยไหมครับวันนี้
โอเค
ต้องปีนถึงยอด เพราะว่า
โอเคได้ครับ
ช่อดอกมันอยู่บนยอด
ตาลเพชรบุรีจะมีความเด่นกว่าตาลที่อื่นยังไงครับ
ในเรื่องของต้นก็ไม่เด่นอะไรกว่าที่อื่นเขา แต่ในเรื่องของรสชาติมันเด่นกว่าที่อื่นเขา เพราะว่าพื้นดินของเราอุดมสมบูรณ์ คือมันทำได้หลากหลายมาก ตั้งแต่ยารักษาโรคอาหาร แล้วก็เป็นทั้งสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับใช่ไหมครับไปแล้วคุณผู้ชม
ได้ครับเชิญได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ไปครับ ไอพี่ประเทืองนะพี่ประเทืองจะมาให้ความรู้เราในฐานของการเพาะพันธุ์โอเคเริ่มเลยครับ
ครับขั้นแรกที่เรียกแกงหัวตาลน่ะเคยทานกันไหมครับ
แกงหัวตาลเคยได้ยินครับยังไม่เคยทาน
ใช่ เนี่ยครับลูกหนึ่งก็ได้น้อยเดียวขาวๆนี้ครับลูกหนึ่งก็ได้น้อยเดียวแค่นี้ตะแกรงเป็นหม้อมันก็ต้องหลายๆลูกครับถึงจะพอหม้อครับพอเลยจาก
อันนี้คือจากลูกใหญ่เราผ่ามันเหลือแค่นี้ครับ
ไม่ใช่ครับนี่ลูกอ่อนนี่ลูกแก่
อันนี้ลูกอ่อนอันนี้ลูกแก่
ครับ
ดูจากขนาดครับต้องหั่นตรงหัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้แค่นี้เองเหรอลูกหนึ่งน้อยว่าก
พอเลยจากนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้ครับปล่อยแก่ถึงสุกคนนี้ครับ
อ๋อ
ลองดมหอมไหม
แบบนี้เขาจะเอาไปทำขนม
ครับ
ใช่ไหมแต่แบบนี้เขาไปทำแกง
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ใส่ไปในเครื่องเป็นร้อยๆโลใส่เข้าไปเครื่องก็จะปั่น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 พอเนื้อก็ออกหมดเขาก็จะเหลือพันนี้ครับนี่พอเครื่องก็ปั่นเนื้อหมดแล้วมันจะเหลือพันนี้แล้วก็เม็ดขยายพันธุ์ต่อครับ
อ๋อเม็ดอยู่ข้างใน
เม็ดในมันอยู่นี่ครับแต่
เนี่ยอันนี้ก็คือเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ต้องเอาใส่ถุงปุ๋ยแช่น้ำอย่างน้อย20วันขึ้นครับพอได้20วันก็ไปยกจากน้ำขึ้นมาวางบนบกเฉยๆไม่ต้องทำอะไรครับเอาขี้ยาปิดไว้1เดือนครับออกงอกวันนี้ครับ
งอก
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 งอกครับ
งอกก็คือราก
คล้ายๆรากไหม
ไม่ใช่
งอกที่อาจจะผุขึ้นข้างบนใช่ไหมครับไม่ได้ลงดินใช่ไหม
ลงดินครับ
อ๋อลงดิน
เนี่ยงอกมัน
เรียกว่างอกครับ
งอกยังไม่รากเนี่ยงอกครับ
ครับ
งอกอ๋องอกออกมา
เคยกินไอ้จาวตาลเชื่อมกันไหมครับจาวตาลเชื่อมหวานหวานนั่นแน่ แบบนี้ครับเคยไหมครับ
ไม่เคยครับผมเคยกินในลูกมะพร้าวที่ขาวๆ
มันคล้ายๆกัน
อ๋อคล้ายๆกัน
ใช่ถ้าใครยังไม่ออกตัวนี้ตัวขาวตัวนี้ข้างในก็ไม่มีครับต้องให้ก็ออกตัวนี้ก่อนถึงจะมีตัวขาวตัวนี้ข้างในครับ
อ๋อหมายความว่าเนี่ยมันจะอยู่ในเม็ดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแต่ออกมาแค่นี้เขาก็มีครึ่งเดียวพอนี้ครับถ้าว่าเต็มแบบนี้เขาต้องยาวถึงขนาดตรงนี้ครับ
ประมาณไหนครับ โอ้
ขั้นแรกเขาก็จะเอาตัวนี้ไปเชื่อม
กว่าจะได้อันนี้
มันจะมี step ของมันใช่
ก็คือนาน
ใช่ครับ
ไหมฮะ
มากเมื่อกี้เป็นวิธีการได้จาวมันมา
แต่ถ้าเราอยากเอาต้นก็ปล่อยให้มัน
ปล่อยไว้ครับ
ไปเรื่อยๆโอเค
เขาก็จะงอกไปเรื่อยครับเนี่ยงอกเขางอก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 เขาก็ไปสุดนี่ครับรากเห็นไหม
อันนี้คืออยู่ในดินหมดเลยใช่ไหมก็คืออ๋อโอเค
ราก ใช่ครับ
อันนี้นานไหมครับกว่าที่มันจะงอกมาเป็นได้ครับ
3 เดือนครับ
3 เดือนจากที่ไอเนี่ยนะที่
3 เดือน
เนี่ย
แห้งๆอันนี้
จากนี้3 เดือนครับ
3 เดือนแล้วเมื่อกี้พี่แจมบอกว่ากว่าจะเป็นต้นได้ก็คือ15 ปีกว่าจะได้ลูก
10 ปีขึ้นนั่นแหละ
10 ปีขึ้น
สามารถที่จะเอาไปทำยารักษาโรคนี่เขาใช้ส่วนไหนครับ
ไอ้รากรากมา
อ๋อราก
ราก
รากมัน
พี่ประเทืองครับเรามีขายไหมอันนี้ถ้าสมมติว่าคนมาเที่ยวที่นี่แล้วอยากจะซื้อ
นี้ครับ
ก็สามารถซื้อกลับไปปลูกได้เนอะ
ครับ
ใช่ครับ
15 ปีได้ผลได้กิน
นี่ก็จะได้แบบนี้ครับเอามากิน
เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าไอ้ลูกตาลไอ้ลูกเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยตั้งแต่ลูกตาลจนถึงเม็ดข้างในมันอะเนาะเนี่ย
รสชาติมีความมันหวานแล้วเหมือนกับเรากินมะพร้าวอะครับ
ใช่ไหม
อ้าวลองครับเดี๋ยวจะติดใจจะต้องไปฟันเอาเองนะ
<laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเก็บลูกตาลกันเนาะ
ครับในส่วนของพ่อพันธุ์ ครับไปครับ
โอเคครับไปครับคุณผู้ชม โอเคครับพี่แจมอันนี้คือต้นที่เราจะปีนขึ้นไปรอน้ำอันนี้ก็คือ
ภาชนะที่ให้รอเขาเรียกกระบอก
แสดงว่าข้างบนเนี่ยเราฝานมันเพื่อที่จะรอน้ำไปแล้ว
ก็คือบีบนวดไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นไปรอตอนเย็นเก็บตอนเช้าทุกวันเก็บเสร็จก็ไปแปรรูปเลย
ก็คือ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราขึ้นไปรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่แจมก็จะเก็บลงมาให้เรา
ใช่ครับ
<laughs> พี่ฟันก่อนเลยเดี๋ยวผมถือให้
เดี๋ยวเราให้คุณพี่ขึ้นไปก่อนครับ
เวลาขึ้นก็แขวนแบบนี้
โอเคไปโอ้โห ทำไมพี่เขาขึ้นได้ง่ายมากเลยครับ
ก็มาขึ้นทุกวันเลยจ้ะ
ข้างบนอากาศดีไหมครับพี่แจม ไม่ตากล้องอ่ะลิต้องปีนขึ้นไปหลักรอเก็บฟุตข้างบนไปก่อนเลยไปก่อน
ไม่ ต้องขึ้นคนละต้น
ลิไปก่อนเลยเร็ว
ใส่ฮูดขึ้นปีนเหรอ
ได้
ได้เหรอ ให้กำลัง
ขึ้นไปได้ยังครับพี่แจม
ไม่ขึ้นตามมาละ
เอาไป
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไป ถ้าสมมุติว่ามีเป้าขาดอาจจะถ่ายนะ เวลาขึ้นอ่ะต้องไม่มองข้างล่างมันจะเสียว
หันมาคุยกับกล้องหน่อยดิพี่
อย่าให้มองข้างล่างมันจะเสียว
แล้ววันนี้นะครับเราพี่ฟันก็จะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมนะครับในการที่จะบรรยายถึงความรู้สึกนะครับที่ได้ปีนต้นตาลครั้งแรกในชีวิตครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอดูตอนที่พี่ฟันลงมานะครับ
คุณไม่ต้องขึ้นมาก็ได้จ้ะเพราะว่าขึ้นมันเยอะ
โอเคครับ
อันนี้ผึ้งเหรอครับมันต่อยไหมครับ
ต่อยแน่นอนจ้ะ
วิจริงเหรอ
ยังไงข้างบนอากาศดีไหมพี่
ไม่ ผึ้ง
ตอนนี้พี่แจมบอกว่าให้ขึ้นไปแค่คนเดียวครับผมก็เลยเสียดายไม่ได้ขึ้นเพราะว่าวันนี้ผึ้งมันเยอะถ้าขึ้นไปเยอะๆเดี๋ยวผึ้งมันแตกรังโอเคพี่ฟานไหวนะ
ไว้ตอนนี้นะครับกำลังดูวิธีการเก็บตัว น้ำใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าอะไรนะครับรอน้ำตาลนะครับ
พี่ฟันลงเร็วๆดิเร็วๆพี่ฟันเป้าขาด
เอ้ย คือเมื่อกี้พอขึ้นไปข้างบนอ่ะขาสั่น
สูงวะ
ไม่เชื่อดูเหงื่อดูดิความแบบ
แล้วก็
สภาพผมก่อนครับ
ความรู้สึกข้างบนหน่อยครับ
ก็อากาศเย็นนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศ
เย็น
นะครับของต้นตาล
แล้วอย่างนี้ต่อต้นอย่างนี้ครับสมมติต้นหนึ่งเราเก็บเราได้ปริมาณน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนครับ
มันขึ้นอยู่กับฝีมือในการบีบนวดภาวะอากาศผมว่าคุณเนี่ยได้เลยเมื่อสักครู่มองหน้ากระชับมากเลย
โอ้ผมเป็นคนใต้ครับเป็นคนที่ปัตตานีก็จะปีนต้นมะพร้าวบ่อยแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบพวกเราเนอะมาที่สวนตาลลุงถนอมนะก็จะมาเจอพี่แจมนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ตามฐานเนอะแล้วก็เนี่ยปีนขึ้นไปเก็บน้ำตาลเหมือนที่พี่แจมให้เราปีนวันนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ จริงๆแล้วนะครับวันนี้เนี่ยชาลีฟเขาอยากจะขึ้นด้วยแต่ก็ไม่มีโอกาส
เสียดาย
นะ
คุณไม่ต้องขึ้นมาก็ได้จ้ะเพราะว่าขึ้นมันเยอะ
โอเคครับ อย่างนี้สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมดูรายการแล้วสนใจที่อยากจะมาที่สวนลุงถนอมเนี่ยสามารถมาอย่างไงได้บ้างครับ
ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
มาได้ทุกวันเนาะ
ก็เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
มาเรียนรู้ที่เป็นฐานการเรียนรู้ก็คือติดต่อมาก่อนได้ก็จะมีสอน
ควรติดต่อก่อนเพราะว่า เราจะไม่รับซ้อนกัน เพราะว่าบางทีเราดูแลไม่ทั่วถึง
ไงก็ฝากสวนตาลลุงถนอมไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ควรจะมาแล้วก็พลาดไม่ได้เลยเมื่อคุณมาที่จังหวัดเพชรบุรีครับโอเคงั้นวันนี้เราสองคนก็เดี๋ยวเราจะมีภารกิจกันต่อเนอะนอกจากที่สวนลุงถนอมแล้วเราจะไปกันต่อจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมครับคุณผู้ชมวันนี้เราขอบคุณพี่แจ่มนะครับที่มาให้ความรู้เราแล้วก็เปิดสวนให้เราเข้ามานะขอบคุณมากครับ
ตาลุงถนอม ครับผม ครับ ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ฟัน
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเขาวังครับเรามากินลอดช่องสิงคโปร์กัน
ลอดช่องสิงคโปร์ของที่เพชรบุรีนะคุณผู้ชมเขามีความพิเศษกว่าลอดช่องที่อื่นก็คือเขาใช้น้ำตาลโตนด
ใช่จากต้นตาล
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่จังหวัดเพชรบุรี
ใช่
คุณผู้ชมถ้ามาที่จังหวัดเพชรบุรีต้องอย่าลืมเลยนะ
ครับ ใช่มีหลายร้านให้เลือกครับลองดูว่าร้านไหนที่เราชอบแล้วก็รสชาติถูกปากกับเราก็จัดเลยครับ
ใช่ครับนี่เราก็คนไปแล้วคนละถ้วยเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานที่สุดท้ายของวันนี้เนาะจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามไปครับ
ก็คือ
ที่เรามาที่สุดท้ายที่นี่เนาะมัสยิดกลางจังหวัดเพชรบุรีเมื่อกี้เราก็ได้เข้าไปนะเยี่ยมชมแล้วก็ดูเป็นศูนย์วัฒนธรรมของที่เพชรบุรีนี้เขาได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมของที่จังหวัดเพชรบุรีเพราะว่า
อืม อืม อืม
หลายๆหน่วยงานหลายคณะเนี่ยเขาก็อยากเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ดูถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมของชาวมุสลิมเนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับวะหลังจากที่เดินดูนะว่าที่ชุมชนเนี่ยเขามีสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการแปรรูปเนื้อเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวกันเนาะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเขาเลี้ยงเขาก็ขายไปโดยพ่อค้าคนกลางว่านายหน้าหรือโรงงานจากต่างประเทศแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องกดราคาชาวบ้านเขาก็เลยรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทำเป็นเครือข่ายขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีโรงเชือดที่อยู่ในเครือแล้วก็ชาวบ้านที่เลี้ยงเนี่ยก็จะไปขายที่โรงเชือดมันก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของการที่แบบโดนกดราคากับการขายวัว
อืม อืม ครับ อืม ให้กับคนในชุมชนครับ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มครับที่ได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีแต่เรายังเหลืออีก1วัน
เรายังอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีครับแต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมอะไรหรือไปไหนนะครับคุณผู้ชมต้องรอติดตามใน
ใช่ ครับ
EP หน้านะครับ
ครับ
สำหรับทริปเพชรบุรีครับ EP นี้เราก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะหมดเวลาแล้วพบกับเรา2คนได้อีกครั้งในรายการวิถีรอมฎอนช่วง
ครับ
Halal Route ใน EP หน้าครับเรานี้เรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
หลายๆคนเวลาพูดถึงจังหวัดเพชรบุรีก็จะมาเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานกันเนาะเป็นแลนด์มาร์คเลยที่เป็นสะพานแขวนแต่วันนี้เราพามาเส้นทางอีกรูปแบบหนึ่งนะคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับ ใช่ ครับ พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเรามีโอกาสที่จะเจอสัตว์หลายชนิดแล้วก็
หมีหมาเสือดาวเขาเป็นพระเอกของที่นี่ครับคุณผู้ชมถ้ามีเสือดาวออกมานะครับผมจะทำการ challenge กับมันว่าใครจะวิ่งเร็วกว่ากันกดหัวใจรัวๆแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่านอกจากจะได้ความรู้ในเรื่องของวิชาการแล้วเนี่ยยังได้สถานที่สำคัญในจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนแล้วก็เชิงเกษตรกรรมที่เราควรที่จะสนับสนุนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนอัลกอดร์ และอะไรเล่าจะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าคืนอัลกอดร์นั้นคืออะไร คืนอัลกอดร์นั้นดียิ่งกว่า 1,000 เดือนสุเราะห์อัลกอดร์อายะห์ที่ 1-3
คุณผู้ชมคะรายการวิถีรอมฎอนปี 9 นั้นยังคงครบรสไปด้วยสาระความรู้ที่เรานำมาเสนอกับคุณผู้ชมค่ะทุกวันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 คุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวซุฮุรแล้วอย่าลืมรับชมและเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับรายการวิถีรอมฎอนของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ